แต่เท้า คนนี้เขาคือเฉินอิง
แต่เท้าเจ้า
เจ้าเองเหรอ เจ้าขโมยไปคำสั่งข้ามาตอนไหน
นี่ไม่ใช่ป้ายคำสั่งของท่าน
เหลวไหลจะพูดโกหก แต่เท้า
ใต้เท้าขอให้คนพวกนี้ออกไปก่อนข้ามีเรื่องสำคัญจะรายงาน
พวกเจ้าออกไป
ขอรับ
พูดได้แล้ว
นี่เป็นป้ายคำสั่งของแม่ทัพเจ้าเคอ
นี่เป็นป้ายคำสั่งของกองทัพคนนอกแยกแยะไม่ได้แน่เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเป็นของเจ้าเคอ
แม่ทัพเจ้าเคอเป็นคนมอบมันให้ข้ากับมือ
ที่ไหน
ตำบลเกาอี
ตำบลเกาอีอยู่ในแคว้นฉูนี่นะ
ข้าเปิดโรงหมอในแคว้นชู แม่ทัพเจ้าเคอรบแพ้ที่แคว้นชูเขามาหาข้าในสภาพที่เจ็บหนักเพื่อให้ข้านำความลับมาบอกกับท่าน
ความลับอะไร
แม่ทัพปีนานเป็นคนทรยศ
แต่เท้าเจ้าสู้มีคุณต่อแผ่นดิน ฝ่าบาทโปรดถอยรับสั่งด้วยพะยะค่ะ
กล่าวได้ถูกต้อง ไม่มีตระกูลเจ้าก็ไม่มีแคว้นจิน ฝ่าบาทอย่าทำลายเสาหลักของแคว้นเลย
ฝ่าบาทโปรดถอนรับสั่ง
ฝ่าบาทโปรดถอนรับสั่ง
เจอเบาะแสของปีนานแล้วเหรอ
เขากลับมาแล้ว
อย่ากล้ากลับมาอีก
แม่ทัพเจ้าคือตายแล้วกองทัพแคว้นจินพ่ายแพ้ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ความจริงเรื่องปีนาน
ตอนนี้เขาอยู่ไหน
เข้าเฝ้าฝ่าบาทในวัง
ถวายบังคมฝ่าบาท
ปีนั้น ลุกขึ้นมาเถอะ
กระหม่อมพ่ายแพ้ ไม่มีหน้ามาเข้าเฝ้าฝ่าบาทโปรดลงอาญา
เจ้าเคอเป็นแม่ทัพใหญ่ เขาต่างหากที่ควรได้รับโทษ
แม่ทัพเจ้าต่อสู้อย่างกล้าหาญจนสละชีพเพื่อแคว้นฝ่าบาทโปรดอภัยโทษที่รบแพ้
ได้ เจ้าเคอไม่มีความผิดเจ้าก็เช่นกัน ทหารทุกคนที่ตายไป ให้มอบรางวัลให้
ฝ่าบาททรงพระปรีชา
ไต่เท้า มีข่าวมาจากในวัง ว่าอีกไม่นานฝ่าบาทจะให้เจ้าสั่วกลับสู่ตำแหน่งเหมือนเดิม
ไม่แปลกหรอก เขาเป็นพี่เขยของฝ่าบาทนี่นะ
ถ้าหากไต่เท้าไม่ให้ขุนนางเหล่านั้นร้องเรียนฝ่าบาทก็คงไม่ทำแบบนี้
เจ้ารู้ไหมว่าโลกใบนี้ใครปลอดภัยที่สุด
ผู้มีวรยุทธ์สูงส่ง
สามัญชนต่างหากที่ปลอดภัยที่สุด ฝ่าบาทจะไปหาเรื่องสามัญชนทำไมกัน
ไม่มีทางแน่นอน
หากเจ้าซั่วเป็นสามัญชนฝ่าบาทจะไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลย
นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องการนี่นา
เขาถูกปลดเป็นสามัญชนแต่ฉายาของเขาคือองค์หญิงจวงจี เขายังเป็นพี่เขยของฝ่าบาทอยู่ดี หากเขาไร้อำนาจเมื่อไรฝ่าบาทจะยิ่งไม่ไว้ใจเขา แล้วเขาจะใช้โอกาสนี้เลี้ยงทหารเอาไว้สักวันหนึ่งเขาจะกลับมาพังอาจใหม่อีกครั้ง
ไต่เท้าจึงให้เหล่าขุนนางร้องเรียนให้เขาคืนสู่ตำแหน่งเดิมอย่างนั้นเหรอ
อืม เหล่าขุนนางพากันร้องเรียนฝ่าบาทก็จะเห็นว่าเจ้าซั่วมีอำนาจในราชสำนัก ให้เขามีอำนาจมีตำแหน่งเดิมอีกครั้ง ฝ่าบาท ก็จะระแวงในตัวเขาสิ่งที่ข้าต้องการคือความระแวงสงสัยจากฝ่าบาทนี่แหละ เฉิงอิงเหรอ หมอที่รักษาอยู่ในแคว้นฉูเนี่ยจะเป็นสายลับ ของแคว้นฉูเองหรือเปล่า
ทูลฝ่าบาท แม้เฉิงอิงจะรักษาอยู่ในแคว้นชูแต่เขาเป็นคนแคว้นจิ้น กระหม่อมเชื่อว่าเขาไว้ใจได้พะยะค่ะ
ไว้ใจได้เหรอแต่ว่าปีนั้น เขากลับมาแล้ว
ฝ่าบาทเลยคิดว่าเขาบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอ
เขากลับมาในสภาพบาดเจ็บเห็นได้ถึงความภักดีข้าถามหน่อยเขาจะฆ่าเจ้าเคอทำไมกัน
ปีหนานฆ่าเจ้าเคอเพราะจะเล่นงานกระหม่อม
หมายความว่ายังไง
กระหม่อมเป็นพี่น้องแท้ๆกับเจ้าเคอหากเขารบแพ้กระหม่อมย่อมมีความผิดด้วย
ที่ปีหนานฆ่าเจ้าเคอเขาจะได้ประโยชน์อะไร
ดังนั้นต้องมีคนบงการปีหนานอย่างแน่นอน
ปีหนานเป็นคนของถูอั้นกูเจ้าจะบอกว่าผู้บงการคือถูอั้นกูอย่างนั้นเหรอ
ต้องเป็นอย่างนั้นแน่
แม่ทัพเจ้าเจ้ากำลังใช้ความใจแคบตัดสินผู้อื่นแค่เห็นแก่พี่สาวหรอกนะ เฮ้ยเอาละเจ้ากลับไปเถอะ
ฝ่าบาทโปรดให้เฉิงอิงเข้าเฝ้าด้วยจะได้พูดความจริงเรื่องของเจ้าเคอ
ไม่พบ